โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
โคตรง่าย โคตรง่าย โคตรตึง โคตรอันตราย
ไม่แหวนหนูมีแล้วไง
เดี๋ยวมาหมดแป๊บ
มันไม่ได้มาใหม่มันมานานแล้ว แต่ทำไมอยู่ๆคนแรกกันเต็มไง หรือว่าคนเขามีความรักกันช่วงนี้เหรอ แต่พี่หม่วงจะใส่แหวนไปทำไมพี่หม่วงก็ไม่ได้มีความรักนี่พี่หม่วง
หน้าบ้านเธอ
โอเคครับเขากำลังเดินไป
โอเค
เย้ ยัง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  ยัง
เฮ้ย
ยัง840,000ครับ ที่รักอยากได้แหวนไหม
แหวนอะไร
แหวนที่เขาใส่คู่กันน่ะ อะไรอะเธอว่าเขาเยอะแยะเนี่ยเขาไม่ได้จะไปปลูกข้าวน่ะ
เผื่อไม่พอไง
อยากได้แหวนไหมคะ
แหวนเอามาจากไหน
เอามาจากแรกไงที่เขาใส่ที่มือมีแสงยิบวับวิบวับอะ
ใช่หรอ
ชอบไหม
ไม่เอาอ่ะมันแพงอ่ะ หลายตังค์อ่ะเธอ
600,000 700,000เอง
<laughs> ยิ่งแพงไปใหญ่เลย
โอ้ทำไมมันแพงขนาดนั้นวะ
ใช่มันแพงเกินเธอ
เมื่อก่อนเขาไปขายคนอื่น200,000เอง เขาไม่รู้ว่ามันจะแพง แต่เขามีนะ แต่เขาไม่ได้ใส่
ทำไมไม่ใส่
ก็ไม่รู้จะใส่กับใครอ่ะ หรือว่าใส่คนเดียวดี ไม่ใส่ดีกว่า ก็คนถามว่าใส่กับใครอ่ะบอกเขาว่าอะไรอ่ะ ใส่คนเดียวครับเขาจะเชื่อเหรอ
เออก็จริง
ใช่ไหม
ถูก
ที่รักอยากได้เปล่า
ก็ไม่ต้องใส่ไปเลย อยากได้แต่ว่ามันแพงเขาไม่มีตังค์เรา
เขามี
ไม่เอาอ่ะไม่เอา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 
ไม่เอาเธอต้องตอมอ
ทำไมอ่ะ
กระเป๋าถึงจะมา
ใช่เหรอ
ใช่มันจะหาไม่เจอนะที่ร้านอ่ะ กระเป๋ากับ
อ๋อ
ขับรถดูทางบ้างนะ ขับรถทำไมไม่ดูทางบ้างเลยอ่ะชนคนอื่นเขา
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษพี่เคฟเลยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับครับครับ กี้นี่แมงมันเข้าตาครับผมหลับตาครับ
เป็นอะไรไหมครับ
เป็นของเธอไงครับ ที่รักมาเร็วครับ
ไปไหน
พาเขาไปส่งเพจเลย
โอเคไป
วิ มันมีให้กดอะไรเนี่ย
กดอะไร
ไม่รู้อ่ะงงเหมือนกันเออ
กด E ใช่ไหม
จะไปทำอะไรอ่ะ
มันน่าจะบั๊ก จะบั๊กมั้ง
มักว่าแหลบหรือเปล่า
แบบว่ารักใช่ครับ
วันนี้11 11ช้อปปิ้งกันด้วยนะทุกคน ของถูก เธอขอดาวอีก
ชาเป็นไงดีขึ้นยัง
กี่กระสอบอ่ะเอ้ยพอดีอ๋อ เอ้ยมี
ว่าไงนะ
แล้ว
ไม่ดาวแล้วปะ
ดีขึ้นยัง
มี
ดีขึ้นที่อะไรวะ
อยู่ในปัว แล้วก็ปลาหมึกสี่ปัว
กูยังไม่ได้คุยเลย
11 11มีเคฟให้กดไหมครับไม่มีครับน้อง ไม่มีเนาะ แล้วก็ไม่ให้กดด้วย
เธอรับมาอีกรอบเหรอเฟซ
ห้า
แต่ของพอไหม
ของพอ แล้วเพื่อนๆเธอหายไปไหนแล้ววันเนี้ย
เขาไม่อยู่3-4 วันหนุนเพื่อนเขาไปปาร์ตี้มั้ง
ว่าแล้วทำไมมาอยู่กับเขา
อ้าว ทำไมเป็นงั้นน่ะ เขาก็อยู่ครับ
มีเพื่อนเธอก็ไม่อยู่กับเขาหรอก
อยู่ไม่ทุกคนไง น้อยใจอีก
พูดจริง ว่าทำไมว่างจัง ปกติไม่ค่อยจะว่างหรอก
ตัวก็ว่าง แต่ใจไม่ว่างเพราะว่ามีเธอแล้ว หรือจะว่างดีนะ
อยากวนส้นตีน ถ้าเธอว่างเขาก็ว่างด้วยเอาดิ
ไม่เอาอ่ะไม่อ่ะไม่ว่างหรอก
ปลาหมึก ปลาหมึกสี่ปัวปลาหมึกอยู่ไหนอะ ไม่มีปลาหมึกเหรอ อ๋อมี ก็ ปกติฟาร์มบ่อย เรียบร้อยครับที่รัก
ไปคนฟาร์มเยอะอะเนาะของมันมีพร้อมอยู่แล้วไง
เขาฟาร์มบ่อยไงเธอ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำ
ครับพี่ซิก้าพี่ ครับครับพี่ว่าไงครับพี่ ตอนนี้ยังพี่ยังไม่ว่างครับ โอเคครับพี่ทำอะไรอ่ะ
กาชาอะไรปลาหมึกไม่มีนะในกาชา
โอ้ได้พี่เดี๋ยวยังไงผมโทรหานะพี่
อย่ามาโบยกันครับคนดู
ครับ
โบยละ แร่ฟ้าในกาชาแร่ฟ้าแบบไม่โพก็ไม่มีนะมันมีแต่แบบโพเนาะ คนดูจะโบยเกลอีกละ
มีซ้อมไหมเนี่ยวันเนี้ย
เหมือนจะมีนะคะ ซ้อมเธออะ
เย้ฮะ ซ้อมเขาทำไม
หมั่นไส้
เขาอาจจะน่ารักขนาดนี้จะซ้อมเขาลงหรือไง
ก็เพราะเธอน่ารักไงเขาเลยอยากซ้อม
อ๋อ โอเคงั้นเขาไม่น่ารักแล้ว กลัวเจ็บตัว
ทึกขาดอีก
ขาดอะไร
ขาดคนรู้ใจ
ฮ่าฮ่า
มีไหมแถวนี้ เลี้ยงหมูสี่ตัวติดคุกสี่ครั้งอะ บ้าหรือเปล่าให้คนไปติดคุก โรคจิตบ่นี่
เออจริง
ใครจะไปทำวะไม่ทำนะหงุดหงิดว่ะให้คนอื่นเขาไปติดทุกข์น่ะ
จริง
ไปเถอะเดิมไม่ทำแล้วเฟียบมันกาก
ถูก จริงไม่ทำแล้วนายกอะไรก็ไม่รู้เอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ให้คนไปติดคุ
ให้คนไปติดคุกป้าเปล่า
กจริงไม่รู้เรื่องบ้าเปล่าวะ
ติดคุกครั้งเดียวไม่พอติดสี่ครั้ง
เออติดสี่ครั้งบ้าปะใครจะไปติดคุก
ใครเขาอยากติดคุกปกติเขาก็ประกันตัว
จริง ไม่รู้เรื่อง
ได้ขึ้นชื่อเขาสี่ครั้งเนี่ยอายคนทั้งประเทศตาย
จริงเสียชื่อหมด จริงครับ
มิเกลมัวทำร้ายเจ้าหน้าที่น่ะซ้ายมือขึ้นอุ้ยพ่อเขาเห็นพ่อเขาตีตายเลย
เพราะว่าพ่อเธอน่าจะภูมิใจปะ
ทำไมเธอพูดอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ พอดูแล้วพ่อเธอน่าจะชอบความรุนแรงอะจากที่เขาสัมผัสมา
บ้าพ่อเขาเป็นคงเรียบร้อย
ใช่เหรอร้อยทั้งร้อยก็เรียบปะแบบนี้
ไม่ได้พ่อเขาน่ารักนะเธออย่าว่าพ่อเขา
โอเคครับเขาน่าจะเข้าใจผิด
เธอไปส่งค่ะเธอไปส่งเขาหน่อย แรมเหลือม
ที่ไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รักอยู่ไหนคะ
ใครอีกเนาะผู้ใดอ
หมอ
อยู่ไหนีคะ
ก เสียงวงเสียงหวาน
อยู่ผับครับมาไหม
อยู่ไหนนะคะ
<laughs> จับตัดลิ้นแม่งเลย
อยู่ผับมาไหม
โอเคเดี๋ยวเขาไปหานะที่ผับค่ะ
ไหม
เธอครับไปผับหน่อย
ไหนที่รักไหน
เธอไปผับหน่อย
ที่รักไหนเอ้า
น่าเธอไปก่อนเถอะ เธอไปผับ
อันไหนแกล้งอันไหนจริงก็ไม่รู้
แล้วเธอว่าเขาแกล้งไหมล่ะ
เธอแกล้งแหละมั้ง
แล้วเธอห่วงเขาไหมล่ะ ไม่ความจริง
ไม่รู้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 
ความจริงครับเธอ
<laughs> แล้วแต่ขับชนปั๊มแม่งเลย
เขามีที่รักคนนี้ก่อนที่จะมีเธออีก
ใช่เหรอเขามาที่หลังเหรอ
เธอมาทีหลัง
เขามาที่หลังแต่เขารักจริงนะ
นี่
มาที่หลังอย่าหวังที่หนึ่ง
มาทีหลัง
เพราะว่ามาที่หนึ่ง อย่าหวังที่หลัง
อะไรอ่ะ
เพราะว่ามาที่หนึ่ง ต้องมาก่อนที่หลังเพราะว่ามาที่หลังอ่ะ มันมาก่อนเอ้ยมาที่หลังก็เลยไม่หวังที่หนึ่งใช่ครับ
เพื่ออะไรอ่ะเพอเจอร์ ต่อให้เธอจะมาทีหลังหรือมาก่อน เธอก็เป็นที่หนึ่งของเขาอยู่ดี
เขาแซงคิวหมดเลยเหรอ
เพราะว่าคนอื่นเป็นที่สองที่สามที่สี่
อ่าฮะ
ที่ห้า
ปั๊มเนี่ยจะเอาไว้ไหมล่ะปั๊มอ่ะ เอ๊ะ แต่เหอะ จะเป็นที่สามที่สี่ที่แปดที่10 ก็เป็นไปเถอะ
แต่เธอเป็นที่หนึ่งไง สุดท้ายแล้ว
เราอ่ะเขาจะเป็นที่หนึ่งแล้วเขาจะเป็นคนเดียวไม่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 จะเป็นที่หนึ่งที่อะไรไม่รู้เขาจะเป็นที่หนึ่งแล้วก็เป็นที่ที่คนเดียวด้วยไม่รู้
เธอวินไง
ไหนอะ
ขอบคุณนะคะเธอ
ใครกูไปดูก่อนใครอะ
เจอกันครับ
เป็นคนเยอะจังอะ มีอะไรเนี่ย